สาวแมทภีรนีย์ตอบแล้วแผนวิวาห์ฟ้าแลบกับสงกรานต์ค่ะ หลังจากที่มีเพจดังออกมาโพสต์ข้อความว่าอีกไม่กี่วันน่าจะมีข่าวใหญ่อีกข่าวแล้วล่ะค่ะทำเอาชาวเน็ตต่างคาดเดากันว่าสำหรับคู่ที่จะมีในวงการบันเทิงนี้น่าจะเป็นสองคู่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ คู่ของแต้วณฐพรเตมีรักกับไฮโซนายพรประภา ส่วนอีกคู่นั้นก็คือสาวแมทภีรนีย์คงไทยกับสงกรานต์เตชะณรงค์ต่อมาเพื่อนซีอย่างสาวมิ้นท์ชลิดาก็ได้ออกตอบมาว่าไม่ทราบเรื่องถึงที่สาวแมทนั้นคุยกับหนุ่มสงกรานต์ว่าจะมีงานวิวาห์ให้มันเป็นเรื่องของทั้งคู่ ซึ่งล่าสุดนี้นางเอกสาวอย่างแมทภีรนีย์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงแผนความรักในอนาคตกับหวานใจอย่างสงกรานต์ผ่านทางรายการของช่องไทยรัฐ ถือว่าเป็นการตอบชัดว่ายังไม่มีงานวิวาห์เร็วๆนี้อย่างใด โดยทางด้านสาวแมทเองยังบอกว่ายอมรับว่านิยามความรักของแมทนั้นเปลี่ยนจริงๆ ไม่ได้มีนิยามว่าเป็นอย่างไร แต่มีนิยามกับตัวเองที่เปลี่ยนไปว่าจะต้องรักตัวเองมากขึ้น เราเป็นคนที่เกรงใจทำเพื่อคนอื่นมาเยอะ แต่ถ้าเป็นไปได้อะไรที่ทำได้ก็จะทำให้ทุกคนก่อนสบายใจที่เราได้เสียสละ ถามมาอีกว่าอีก สามถึงห้า ปีจะเห็นความรักตัวเองในรูปแบบไหน สาวแมทก็เผยว่าคิดไม่ออกเลย ที่ผ่านมาเรามีแฟนคนเดียว เป็นเวลาเกือบ สิบห้า ปีก็วางแผนไว้ประมาณนึง ที่บอกว่าอยากแต่งงานคือไม่ใช่เป็นความเข้าใจผิด คือเราก็อยากมีครอบครัวอยากมีลูก นั่นคือคำตอบที่แท้จริง แต่ในวัฒนธรรมไทยเราเข้าใจว่าแต่งงานก่อนค่อยมีลูก ถ้ามีลูกก่อนแต่งงานคือไม่ค่อยสมควร เราก็วางแผนไว้ แต่ก็ไปไม่ถึง เลยรู้สึกว่าทำตรงนี้ให้มันดีที่สุด มองเดือนต่อเดือน วางแผนจากที่เมื่อก่อนไม่เคยวางแผน ก็กระเถิบไปอีกทีละนิด ทำให้ได้แผนชนแผนมากที่สุด นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ด้านของสาวแมทได้ออกมากล่าวเอาไว้ค่ะ